สวัสดีจ้าวันนี้ทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ แกงปลาใส่กะทิใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นด้วยจ้า ใส่กระชาย วันนี้เครื่องแกงไม่มีจ้ะเครื่องแกงหมด เครื่องก็ตำเองจ้ะ อันนี้เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่ที่หลัง ใส่ขมิ้นหอมๆจ้าตำเครื่องเอง ต้องถือโทรศัพท์นะถ้าตั้งไม่มี มันหัก อยู่ๆก็มันหักม้วนไปม้วนมาก็หัก อันนี้ก็หน่อไม้ ต้มสุกจ้ะ ปลาสามตัวเยอะจ้ะ ลำบากเนาะค่ะตั้งไม่มี ว่าจะสั่งก็ไม่ได้สั่งเลย ใส่น้ำตาลก่อน จะได้กลมๆจ้ะ สวัสดีจ้า